สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับ GripZone จุดแวะพักของคนรักรถที่อยากรู้ทุกเรื่องบนถนน วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับรถครอบครัวที่ไม่ใช่แค่รถตู้ธรรมดา แต่เป็นคู่หูที่ผสมผสานความสะดวกสบาย เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่มั่นใจได้ นี่คือ Honda Odyssey ปี สองพันยี่สิบหก ลองนึกภาพรถมินิแวนที่ไม่ได้มีไว้เพียงแค่ขนของหรือรับส่งลูกไปโรงเรียน แต่ยังมีดีไซน์ที่ดูทันสมัยและพลังขับเคลื่อนที่ทำให้การเดินทางทุกครั้งน่าตื่นเต้น เริ่มจากกระจังหน้าดีไซน์ใหม่เส้นสายตัวถังคมชัดกันชนหน้าหลังที่ปรับโฉมให้ดูสปอร์ตขึ้น พร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบแปด หรือ สิบเก้า นิ้วที่สะดุดตาไฟหน้าและไฟตัดหมอกแบบเลดช่วยให้สว่างชัดทั้งกลางวันและกลางคืน เมื่อเปิดประตูเข้าไปสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความกว้างขวางและการจัดวางภายในที่คิดมาเพื่อครอบครัวจริงๆ เบาะแถวที่ สอง แบบ Magic Slide เลื่อนปรับหรือพับได้ง่ายทำให้การขึ้นลงแถวที่ สาม เป็นเรื่องสบาย และยังปรับเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของได้อีกด้วย เบาะหนังคุณภาพสูงติดตั้งมาเป็นมาตรฐานในทุกรุ่น ให้ความรู้สึกนุ่มสบายตั้งแต่การนั่งครั้งแรก ด้านเทคโนโลยีก็ไม่ทำให้ผิดหวังหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายไม่ต้องเสียเวลาจัดการสายเชื่อมต่อ รุ่น Touring และ Elite ยังมี Wi-Fi Hotspot ระบบนำทางผ่านดาวเทียม และ Honda Link ที่ช่วยให้คุณควบคุมฟังก์ชันของรถได้จากสมาร์ทโฟน สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง Odyssey จัดเต็มด้วยจอความบันเทิงขนาด สิบสองจุดแปด นิ้วรองรับการสตรีมคอนเทนต์และมีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อเข้ากับอุปกรณ์ได้ง่ายพร้อมพอร์ต ยู เอส บี หลายตำแหน่งทั่วทั้งห้องโดยสาร ให้ทุกคนชาร์จอุปกรณ์ของตัวเองได้พร้อมกัน รุ่น Elite ยังเพิ่มความสะดวกด้วยฝาท้ายเปิดปิดแบบแฮนด์ฟรี แค่ขยับเท้าใต้กันชนก็เปิดได้ ขุมพลังใต้ฝากระโปรง คือเครื่องยนต์ วี หก สามจุดห้า ลิตร i-VTEC ให้กำลังสูงสุด สองร้อยแปดสิบ แรงม้าแรงบิด สองร้อยหกสิบสอง ปอนด์ฟุตทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ จังหวะที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่น พร้อมโหมด Snow และระบบ Intelligent Traction Management ที่ช่วยให้ควบคุมรถได้มั่นใจแม้บนถนนลื่นหรือสภาพอากาศไม่เป็นใจ ด้านความปลอดภัย Odyssey จัดเต็มด้วยเทคโนโลยี Honda Sensing ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบป้องกันการชนด้านหน้าระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดบอดและระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลัง ช่วยดูแลคุณและครอบครัวให้ปลอดภัยตลอดการเดินทาง ด้วยพื้นที่นั่งสูงสุด แปด ที่นั่งและเบาะแถวที่ สาม แบบ Magic Seat พับเก็บลงพื้นได้อย่างง่ายดายทำให้ห้องโดยสารปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการ ไม่ว่าจะขนคนหรือขนของก็พร้อมลุย นี่คือรถที่รวมความทนทานความสะดวกสบายและความทันสมัยไว้ในคันเดียว Honda Odyssey สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นแค่รถครอบครัวแต่มันคือคู่หูที่พร้อมไปกับคุณในทุกเส้นทาง และนี่คือรีวิวจาก GripZone เพราะที่นี่เราพร้อมพาคุณเข้าใจรถให้ลึกกว่าแค่การมองจากภายนอก